สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วก็พบกันอีกนะครับกับรายการ เฮ้ยกลุ่มเราทำชื่ออะไรนะ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
กับพวกเรารายการ Wave Mother Iron Buffalo Sky พบกับผมเฟิร์สวรวัฒน์ชโยแต่วันนี้คุณนีนไม่มานะครับเห็นว่าติดธุระไปเที่ยวกับแฟน ก็การพบกันครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ นี่เลยครับไปไหนไปด้วยช่วยได้ Mazda สาม ข้างในก็นะครับ กว้าง กว้างมาก เอ้าคุณนีน
ฮัลโหล
ไหนคุณบอกไปเที่ยวกับแฟนนะครับ
อ้าวแฟนทิ้งไว้ท้ายรถ
เอ้ามาช่วยกันทำงานเลย
ผมเสียของหมดเลย
มาช่วยกันทำงานเลยครับไม่ไหวแล้วอยู่คนเดียว
เอาออกไปด้วยเหรอ
นี่ครับพิธีกรของเราอีกคนหนึ่ง
ไม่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 ออกไม่ได้
ได้ครับโอเคนี่คือพิธีกรของเราอีกคนหนึ่งดูดูภายในซะก่อนมาด้าสาม
สวัสดีค่ะดิฉันชุติการสวัสดิ์โกมลค่ะอยู่กิฟอิงช่องหนึ่งค่ะ
ครับผม เอาล่ะคุณนินวันนี้เราอ่ะจะมาพูดเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้ากัน เริ่มกันเลยแรกอ่ะ
อันแรกเรื่องเรื่องเรื่องกฎของแม็กเวล
กฎของแม็กเวลล์เออแม็กเวลล์เนี่ยนะครับก็ได้เสนอกฎของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไว้กี่ข้อนะ
สี่ข้อ
ข้อแรกก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกตัว มีความเร็วเท่าแสง ข้อที่สอง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกตัวมีพลังงาน
ข้อที่สาม
ถ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีการถ่ายเทพลังงานนะครับ วัตถุที่ได้รับการถ่ายเทจะมีพลังงานความร้อน
ไปให้แซงซ้ายแซงซ้าย
และข้อสุดท้าย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิด จะมีสมบัติการถ่ายทอดพลังงานเป็น อ๋อผมลืมครับผมลืมผมลืม
คุยอะไรดิ
แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี Honda Wave พบกันใหม่ช่วงหน้าครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ สวัสดีครับ
หัวใจดังไฟตุ้มตวงทะลวงอกฉัน
มึงล้ออะไรของมึงเนี่ยฮะ
ว่าเธอมันอาจลำเป็นเกิดแน่ใจ
ใครร้องเพลงร้องเพลงนี้
ใครแล้ววะ ช่างเหอะแม่งมันเป็นของเดอะไวท์เว้ยจำไม่ได้
ตีดามึงเล่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยส่องอินสตาแกรมฮียอนอยู่
อี
เฮ้ย
อาลา
อาจา
ลาลา
ร
ไม่ขายเป็นทีแล้วเหรอเอ
เฮ้ย เฮ้ยมึงต้องทำยังไงให้มีคนมาไอ้นี่เราเยอะๆวะ follow
มึงตามกฎกฎสามข้อมึงกูเรียนรู้มาจาก ยอด เซเลบประจำห้องข้อแรกมึงอะต้องอัพรูปบ่อยๆเว้ย
อ่า
จริงเหรอ
จริง
กูก็อัพบ่อยแต่ก็ไม่บ่อยมาก
ข้อสองอะมึงต้องตั้ง private คนจะได้สนใจแล้วก็มากดติดตามเออแล้วข้อสุดท้ายอะ ข้อที่สำคัญนะมึง มึงอะต้องโปรโมท Gucci ดี ที เอ็กซ์ ทุกครั้ง แม้ไม่มีใครสนใจแต่มึงต้องโปรโมทเลย
เย้
จริงดิ
ไอ้ยอมมันไม่แคร์เลยนะมันก็แบบว่า
วันนั้นอะ กูไปโรงเรียนมากับไอโอมทียอนนั่งนั่งถ่ายรูปอยู่ไม่สนใจเลยน้องเขามอง ทียอน คือน้องเขามองประมาณสิบนาทีอะ เฮ้ยมึงว่ากูน่าอายเหรอวะกูถ่ายรูปก็เด็กมอง มึงเพิ่งมาถามตอนน้องเขามองเลย เชี่ยที่หมาย ตอนนี้เราจะ
เฮ้ยแก มาเล่นเกมกันเถอะ
เกมอะไรมึง
ลุกขึ้นลุกขึ้นมึงลุกขึ้น
มึงยังไม่ทำ
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ครูออยเหรอ
โอ๊ยมามีวิธีลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน มีวิธีนะ ไอ้แกลุกขึ้นเร็ว ยืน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 
อะไรทุกคน
ทุกคนรู้จักสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันหรือเปล่า
กูก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่ว่าถ้างั้นก็
คนละข้อ
เออเออ
คนละข้อละกันมามามา
ถ้ามึงตอบผิดกูมึงต้องพากูไปถนนคนเดินเย็นนี้
ไม่เว้ยใครตอบผิดอะต้องเผยความลับ
เอ้ย ให้ให้สมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาคนละข้อเลยดีกว่าเริ่มเลยเริ่มเลย
ให้ใครให้กูนะ
นีน จัด
เออ ข้อหนึ่งสมบัติของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือสามารถเคลื่อนที่ได้ผ่านไม่ต้องอาศัยตัวกลางอ่ะเออ
ข้อสองอัตราเร็วในสุญญากาศของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีค่าเท่ากับ สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีซึ่งเท่ากับ อัตราเร็วของแสงในสุญญากาศ
โอ้ ข้อสาม คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะ เป็นคลื่น
คือมึงนึกไม่ออกใช่ไหม
ตามขวาง
ไอ้
อะไรนะคือตามอะไรนะ
เป็นคลื่นตามขวางทุกคนจำไว้
ส่วนข้อสี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถแผ่พลังงานจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้โดยการแผ่รังสี
ข้อห้า โอ้ยอะไรกันเราข้อ ข้อห้าคือแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสามารถถูกปล่อยออกมาแล้วก็ดูดกลืนได้โดย
ข้อหกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไม่มีประจุ
ข้อเจ็ดเป็นคลื่นที่สามารถ อะไรนะสะท้อนหักเห เลี้ยวเวและแปรสอดได้
เย้หมดแล้ว
โอ้โห
เอ้าขึ้นหมดแล้วเหรอมีเจ็ดข้อเองนี่เราจำกันได้นี่หว่า
โอ้ยเจ๋งว่ะเก่งเก่งเก่ง
พอแล้ว
ต่อไปเลยดีกว่ามะช่วงต่อไปเลยดีกว่าเจอกัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The One Prop วันนี้ไม่เมาไม่เล่น เอาละครับวันนี้ เราจะมาพบกับนักเต้นเท้าไฟ คนแรกคือนี่ครับ คนที่สองสีดาพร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  คนที่สามน้องจ๊ะจ๋า คนที่สี่กดชนะกอบแก และคนสุดท้าย กนกวัน ก็แต่ว่าแอมแอมแอม เออ เจอกับเพลงนี้ครับ โกหกหน้าตายลุย
ณจุดจุดนี้ทุกคนคงมีความสุขกันอยู่ แต่เราจะมารายงานข่าวค่ะ วันนี้มีข่าวเรื่องคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วงความถี่วิทยุ ก็คือระหว่าง สิบกำลังหกถึง สิบกำลังเก้าเฮิรตซ์ค่ะ แบ่งเป็น สี่ ประเภท High Frequency Low Frequency Ultra High Frequency และ
โอ้
Micro Frequency ค่ะ และยังแบ่งเป็น สอง แบบอีกนะคะ สอง รูปแบบหรือ สอง ระบบ นั่นก็คือ เอ เอ็ม กับ เอฟ เอ็ม ที่เราเคยรู้จักกันเองค่ะ เอ เอ็ม ย่อมาจาก Amplitude Frequency ฟังอีกครั้ง Amplitude Frequency เป็นเสียงที่ผสานระหว่างคลื่นเสียงและก็คลื่นพาหะ โดยที่ Amplitude ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ส่วนระบบ เอฟ เอ็ม ก็คือ Frequency Modulation Frequency Modulation เป็นการผสมระหว่างคลื่นเสียงกับคลื่นพาหะ โดยที่ความถี่กับคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ วันนี้โนภัทรพิเชษพงศ์บันทึกภาพกนกวรรณจันทรติรัตน์
รายงาน
รายงานค่ะ
คลื่นโทรทัศน์มีความถี่ประมาณ สิบ ยกกำลังแปดเฮิรตซ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่มีความถี่สูงขนาดนี้จะไม่สะท้อนขึ้นที่ชั้นไอโอโนสเฟียร์ แต่จะทะลุผ่านชั้นบรรยากาศไปนอกโลก ดังนั้นในการส่งคลื่นโทรทัศน์ไปไกลๆ จะต้องใช้สถานีถ่ายทอดเป็นระยะระยะเพื่อรับสัญญาณโทรทัศน์จากสถานีส่งซึ่งมาในแนวเส้นตรง แล้วขยายให้สัญญาณแรงขึ้น ก่อนที่จะส่งไปยังสถานีที่อยู่ถัดไป เพราะสัญญาณเดินทางเป็นเส้นตรง ดังนั้นสัญญาณจะไปได้ไกลเพียง แปดสิบ กิโลเมตรบนผิวโลกเท่านั้น ทั้งนี้เพราะผิวโลกโค้ง หรืออาจใช้คลื่นไมโครเวฟนำสัญญาณจากสถานีส่ง ไปยังดาวเทียม จากนั้นดาวเทียมจะส่งคลื่นไปยังสถานีรับที่อยู่ใกล้ๆได้ เพราะคลื่นโทรทัศน์ที่มีความยาวสั้นขนาดนี้ ไม่สามารถเลี้ยวเบนอ้อมผ่านสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นเมื่อคลื่นโทรทัศน์ กระทบรถยนต์หรือเครื่องบินจะเกิดปรากฏการณ์แทรกซ้อนกับคลื่นที่ส่งมาจากสถานี และเข้ากับเครื่องรับสัญญาณพร้อมกันทำให้เกิดภาพซ้อนในจอภาพ ฉะนั้นเพื่อให้ได้ภาพคมชัดเจน ปัจจุบันจึงนิยมใช้ระบบส่งสัญญาณโทรศัพท์ตามสาย
อ้อ คลื่นไมโครเวฟเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าคลื่นวิทยุ ซึ่งมีความยาวคลื่นตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง สามสิบ เซนติเมตร ประโยชน์ของคลื่นไมโครเวฟที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ได้แก่ใช้ในการใช้ไมโครเวฟแบบนี้นะคะ ใช้ในการสื่อสารโทรคมนาคม และใช้ในการสำรวจทางระยะไกลก็คือเรดาร์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้รายการชื่อรายการว่า
The One ที วี เอ้ยไม่ใช่ดีกว่า
The One Channel
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
วันนี้เราทำวิชาอะไร
รายการของเรา ครับ
ของอาจารย์
พีรวันค่ะ
เอาไม่ใช่มาริวันเหรอ
อ่านะคะอันนี้เป็นผู้อำนวยอวยชัยในการผลิตที่ชื่อว่า
สวัสดีครับ นายนวพัฒน์พิเชษพงศ์ครับ เลขที่สิบสาม
พิธีกรหญิงค่ะชุติการสวัสดิโกมลค่ะ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
พิธีกรชายครับชื่อวรวัฒน์กิจชัยโยเลขที่สี่
ตัวประกอบค่ะ นางสาวธิดาพรฤทธิกูลเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
แกล้งดู
ตัดต่อค่ะ สุภัสราดำเนินเกียรติเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เมย์ค่ะ การธนพรเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ไม่มีหน้าที่ค่ะ
ไม่มีหน้าที่ค่ะ ไม่มีกลุ่มด้วยค่ะเพิ่งมาเมื่อเช้าค่ะ
กล้ามากล้ามา
ขออยู่เพิ่ม
ให้หนูอยู่ด้วยนะคะกันจากวันปกติรัฐเลขที่สามสิบค่ะ พวกเราอยู่ม หกทับหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แค่ขออยู่กลุ่มด้วย
ค่ะสำหรับการเอ่ออะไรนะ
สำหรับ การ
วิดีโอที่เราทำไปดีไม่ดียังไงก็ขอให้อะไรนะ
ขอให้
ดูกันให้จบแล้วกัน
ดูกันให้จบก่อนแล้ว
ทุกคนติได้นะคะ แต่ในใจก็พอ
โอเค
ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตบมือ
แต่เดลี่แล้วพอหมาเลยนะ
เอาแก๊ปมาเลย เอาแก๊ปมาเลย โอ้ย
มันเป็น
มีแต่พ่อ
เอาแล้วมึงเหรอ
มีแค่ behind the scene
นั่นมันกฎ
ก็สี่
ของแม็กเวลล์อันนี้เป็นสมบัติ กฎ เมื่อกี้พูดข้ออะไร เออ ถ้าใครข้อสองก็ไปหลังมือต่อเลยเอาใครข้อสอง
นี่เราไม่คน
เฮ้ยแล้วเราไม่ต้องเราท่องเหมือนที่เราไม่ตามเหรอ
เอาใส่ behind the scene ให้ด้วย
ไม่แล้วก็เป็นอย่างนี้ไง
เราเนี่ย เนี่ยตัวคนใหญ่เลย
ปีดาข้อสอง
โปรโมทกุชชี่ทุกที่แม้ไม่มีใครสนใจ
มึงพูดแบบคุยปกติดิ
เอาจริงเหรอ
เออพูด
เขาบอกมึงโปรโมทกุชชี่ทุกที่แม้แม้ไม่มีใครสนใจ
ไม่เที่ยอะไรมึง
ใส่อยู่หรือเปล่า
คลื่นไมโครเวฟเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าคลื่นวิทยุ ซึ่งมีความยาวคลื่นตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง สามสิบ เซนติเมตร ประโยชน์ของคลื่นวิทยุก็คือใช้ในการ เอ้ย พูดผิด